สวัสดีครับ เค พี เอ็น ออโต้ไทย เขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูรถ Everest กันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการแต่งสไตล์อเมริกันของ Everest ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับ ล้อล้นๆประมาณนี้เลยนะครับ ล้นหล่อแล้วก็สวยนะครับ รายละเอียดของรถคันนี้นะครับ อันดับแรกก็มาที่ แม็กแล้วก็ยางนะครับ ยางเป็นขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ส่วนแม็กก็เป็นแม็กขนาด ยี่สิบสองคูณสิบสองลบสี่สิบสี่นะครับ ช่วงล่างทำอะไรไปบ้าง คันนี้ก็ ใส่ปีกนก ปรับองศาของออปชั่นนะครับแล้วก็เป็นตัวก้อนรองอลูมิเนียม ในค่ายของออปชั่นเหมือนกันนะครับ สวยๆนะครับ งานสีอลูมิเนียม ส่วนด้านหลังเราทำอะไรบ้างสำหรับคันนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นการยกสปริงหลังนะครับ ยกสปริงหลังขึ้นสองนิ้ว ส่วนด้านหน้านะครับ ขึ้นไปก็คือ สองจุดห้า นิ้วสำหรับรถคันนี้นะครับ สวยมากสมส่วนนะครับ ดูรายละเอียดของการทำงานนะครับ ด้านหน้า กิ๊บทุกตัวอยู่ครบทุกอย่างนะครับ เลี้ยวไม่มีการครูด ไม่ติดซุ้มนะครับ เลี้ยวไม่ครูดไม่ติดซุ้มใดๆทั้งสิ้น ส่วนด้านหลังก็เป็นการเก็บงานนะครับกิ๊บทุกตัวอยู่เหมือนเดิม นะครับ งานเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังก็ไม่ติดนะครับ เลี้ยวไม่มีการติดใดๆทั้งสิ้น สวยงามมากสำหรับคันนี้นะครับ สนใจนะครับ ลูกค้าที่สนใจอย่าลืมนะครับ มาที่ เค พี เอ็น ออโต้ไทย เขาพนมจังหวัดกระบี่ได้เลยนะครับ รถสวยๆ แต่งสไตล์อเมริกันนะครับ กระบี่ ไว้ใจ เค พี เอ็น ออโต้ไทย เขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ เข้ามาใช้บริการกันได้เลย แม็กเรามีลูกค้าเลือกเยอะแยะหมดนะครับ จะเอาลายไหนแบบไหนสนใจยางขนาด เอ ที เอ็ม ที ขนาดใดก็แล้วแต่นะครับ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ เค พี เอ็น ออโต้ไทย เขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ ติดกับธนาคารธกสของเรานี่เอง มาง่ายครับ มาง่ายๆ แล้วก็ ในการใช้บริการก็เอาที่ลูกค้าสบายใจนะครับ มีงบเท่าไหร่แต่งเท่านั้น ทางเราจัดทำให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ มาดูมุมหน้านะครับ มุมหน้าของรถ หล่อมากนะครับ น่าจะคันแรกและคันเดียวในกระบี่ด้วยสำหรับ Ford Everest ยกแต่งสไตล์อเมริกันนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับสำหรับ เค พี เอ็น Auto Thai เขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ สนใจติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ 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 ห้า ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เค พี เอ็น Auto Thai เขาพนมจังหวัดกระบี่ครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวฝากผลงานชิ้นต่อไป ใครที่สนใจนะครับ การแต่งรถสไตล์อเมริกัน ก็เชิญได้เลยนะครับ ที่อำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ เค พี เอ็น Auto Thai ครับ สวัสดีครับ